วาดหัวกับตัว จากนั้นมีมือกับเท้า ตามด้วยกระบอกไม้ไผ่ อย่าลืมรายละเอียดของกระบอกนะ แบบนี้เลย แล้วก็ลบเส้นส่วนเกินออก วาดผมของเนสโกะจังแบบนี้ มีโบด้วยนะ แล้วก็ลากเส้นลงมาเป็นเหมือนสาหร่ายทะเลเลย อีกข้างหนึ่งด้วยนะ แบบนี้ ยัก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  เห็นไหมเราก็จะได้ผมของเนสโกะจังแล้ว แล้วก็วาดเสื้อคลุม ตามด้วย ลบเส้นส่วนเกินออกเหมือนเคย มีชุดข้างในแบบนี้ ผ้าคาดก็เป็นลายตารางแบบนี้เลย ส่วนด้านล่างก็เป็นขีดขีดดอกดอกๆแบบนี้ เติมตาหวานๆกลมโตแบบนี้เลย มีคิ้วด้วย เนสโกะจัง